ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
สองคู่สุดท้ายสำหรับเดทของ The Choice ของเราในวันนี้ เหลือพี่โป๊งเหน่งกับพี่ตีนะครับ ที่พี่โป๊งเหน่งครับขอเชิญคุณลิต้าครับ เป็นคำถามที่ถูกคนมาก
ยังไงพี่
พี่โป๊งเหน่งเขาฝากมาถามว่าพอเราไปคบกับเขาเป็นแฟนกันทุกอย่างก็ไปได้ดีแต่มีวันหนึ่งไม่เคยขออะไรเลยนะ
อืม
ขออย่างเดียว โกนหัวให้มันเหมือนพี่ได้ไหมเราจะได้ไปด้วยกันแบบเฮ้ยลมเย็นๆสบายๆ
เออ
จะทำหรือไม่ทำแล้วเพราะอะไร
ค่ะถ้าสำหรับลิต้านะคะลิต้าขอตอบว่าไม่ทำค่ะ
ดี
เหตุผลที่ลิต้าเอ่อเลือกที่จะไม่ทำนะคะลิต้าเชื่อว่าพี่โป๊งเหน่งรักหนูก็รักหนูที่ใจหนูรักพี่หนูก็รักพี่ด้วยใจคนเราไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนหรือว่าเป็นบุคลิกยังไงถ้าเราจะรักกันเรารักกันที่ตรงนี้ค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไป คุณแม่ฟ้าใสครับเชิญครับ
เชิญค่ะคุณแม่
คุณฟ้าใสครับ
ค่ะ
จะยอมไหมทำไหมหรือไม่ทำแล้วเพราะอะไร
ทำไหมแม่
ทำค่ะ
นี่
ทำไมทำไมถึงทำครับ
ทำไมคะแม่
เพราะปึ้งเหนึ่งน่ารักและจริงใจ ฟ้าใสก็จริงใจด้วยเพราะเราใจตรงกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะเหลือแล้วเราก็เลยทำใช่ไหม
มีเหลือค่ะ
อะไรเหลือคะ
เหลือทุกอย่างดูสิคะ
มียั่วยวนมียั่วยวน
ป้าโกนหัวป้าก็โกนเหรอ
โกนค่ะก็รักไงคะ
เดี๋ยวถ้าคบกันจริงโกนจริงนะ
จริงค่ะ
โอเคทางทีมงานนี่เตรียมแบตเตอรี่ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น
อ๋อไม่เอาแบตเตอรี่
สุดท้ายเดี๋ยวแม่ถอดวิกมาไม่เหลือ ไปหมดแล้ว
ล้นกว่าพี่ป๊อกอีก
เชิญครับ
เชิญค่ะ
พี่ปุ๊กเนี่ยครับสิบวินาทีเริ่ม
เชิญเลย
เชิญเลยครับ
อะไรนะเฮ้ยพวกนี้ภาพออกมาจะไม่ดีนะ
ไป
แม่
คำมั่นสัญญาของลูกผู้ชายทำตามนั้นเอาขอบคุณน้องลิต้ามากครับขอบคุณครับเชิญครับ
นางงาม สาวสวยของเราจากทีมพี่โป๊งเหน่งนะคะ สวยมีมงลงขนาดนี้โดนตัดความสัมพันธ์จะได้
เราเลือกใครเลือกคุณแม่
อะ
เออเอาเอาไปเป็นเพื่อนคุณแม่ซะงั้น
ชอบคนอายุใกล้กันละมั้ง
ใช่สงสัยอย่างหนูมงลงไม่เอา
ไม่เอา
เลือกคุณแม่
ฝากอะไรถึงพี่โป๊งเหน่งหน่อยค่ะที่ไปเลือกคุณแม่ไม่เลือกเราค่ะ
ก็โชคดีนะคะพี่เอาแม่ไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ
สุดท้ายจะเฟิร์น
สุดท้ายนะคะทีมพี่ตีขอเชิญน้องเส้นได้ คุณเส้นได้คุณตีฝากคำถามมาให้บอกว่าถ้าถึงวันวาเลนไทน์แล้วคุณตีนำช่อดอกไม้มาให้คุณนะคะแต่ช่อดอกไม้นั้น มันเป็นดอกไม้จันทร์ คุณจะโกรธเขาหรือไม่เพราะอะไรเชิญค่ะ
อ่าไม่โกรธค่ะแต่จะฟาดหน้าไปหนึ่งที
อ้าวทำไม
ไม่ค่ะอันนี้อำคืน
เออ
ด้วยเซนส์ของเราอยู่แล้วรู้ว่าพี่ตีเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
เขาแกล้งเราเราแกล้งคืน
หรือว่าคนรักของเราค่ะไม่มีทางที่จะจงใจทำอย่างนี้อยู่แล้วเราทุกคนรู้ผู้หญิงทุกคนรู้อ่ะก็ไม่โกรธแล้วก็จะฟาดหน้าหนึ่งทีแล้วก็จะหัวเราะแล้วก็ไปหาอะไรทำกันใหม่
เออ
คือมองมันเป็นเรื่องง่ายๆคือเขาเขาก็เป็นเขาก็มีอารมณ์ขันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาฮามาเราฮากลับ
แล้วก็เรื่องของเรื่องนะคะในทั้งนี้ทั้งนั้นในวันวาเลนไทน์ค่ะผู้หญิงทุกคนไม่ต้องการของพิเศษอะไรมากมายค่ะมันคือวันพิเศษให้คนพิเศษมาทำอะไรให้แค่นั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแค่ทำให้ผู้หญิงทุกคนโอเคแล้วค่ะ
โอ้โห
ตอบได้ฉะฉานและมั่นใจมากดีมากครับผมเชิญครับ
ต่อไปเลยเชิญคุณบิยอน บิยอนคุณจะทำยังไงกับคุณตีคุณจะโกรธเขาไหมเพราะอะไรเชิญค่ะ
ก็คงไม่โกรธอะค่ะเพราะว่าพี่ตีเป็นคนตลก <laughs> คือถ้าเราคบกันเป็นแฟนใช่ไหมคะเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ความเข้าใจของเราสองคน ส่วนของขวัญรางวัลพิเศษต่างๆเนี่ยมันก็เป็นของนอกกายอะค่ะไม่ว่าพี่ตีจะให้ดอกไม้จันทร์หรือดอกหน้าวัวบิยอนเนี่ยบิยอนก็ไม่โกรธค่ะเพราะว่าแค่พี่ตีให้ก็เท่ากับว่าพี่ตีใส่ใจแล้วล่ะค่ะ
นี่ คมทั้งคู่
อ่ะ สองสาวตอบได้น่ารักมากครับพี่ตีครับสิบวินาทีเริ่มครับ พอใกล้ถึงใจมันโอ้ยแบบนะ ลอยมาเลยพี่ มาไม่ใช่ทางโน้นแหม นึกว่าจะไม่มีใครเล่นแล้วเนี่ย
บิยอนไปบิยอนไป ตัวเล็กตัวเล็กสเปคตี
เออ
น้องบิยอนครับผมขอบคุณมากนะครับผมเส้นได้ขอบคุณมากครับเชิญใหม่นะครับ
เส้นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระวังครับบันไดครับ
มาถึงสาวสวยอีกหนึ่งคนนะคะน้องเส้นได้จากทีมพี่ตีนะคะสวยขนาดนี้โดนตัดความสัมพันธ์อีกแล้วว่าทำไมถึงคิดว่าเราเขาถึงไม่เลือกเรา
สงสัยจะเป็นเพราะพี่ตีอ่ะสูงอายุแล้วสายตาน่าจะฝ้าฟางอะค่ะเข้าใจ
ดีมากเลยฝากไปถึงพี่ตีนะคะที่เขาไม่ยอมเลือกเราค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เข้าใจว่าอาจจะสูงอายุแล้วสายตาอาจจะฝ้าฟางจนไม่เห็นความสวยจริงอย่างหนูอะค่ะ
เออเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยแล้วสี่คู่เดี๋ยวเขาไปเดทกันแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาให้ดูขอเสียงปรบมือให้กับทุกสาวนะครับผมที่มา present ตัวเองในวันนี้และ The Choice ทั้งสี่ท่านขอบคุณที่มามอบความสนุกเสียงหัวเราะให้กับเราในวันนี้ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่คุณอาจจะได้ไปทานข้าวไปเที่ยวกับศิลปินดาราในฝันของคุณหรือไม่แน่คุณอาจจะได้เพื่อนใหม่ก็ได้
แบบนี้ที่เขาได้กัน
แบบนี้นะครับผมกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดตค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
และในสัปดาห์นี้เราได้คู่เดทสุดฮอตครบทั้งสี่คู่ คู่แรกคุณจตุรงค์ได้เดทกับน้องโอปอ คุณต๋องไปเดทกับน้องตุ๊กตา คุณโป๊งเหน่งเลือกเดทกับป้าฟ้าใส และคุณตีเลือกเดทกับน้องบิยอน บรรยากาศเดทสุดแสนโรแมนติกแบบนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ เริ่มกันที่คู่แรกคู่เดทลวงโลกเฮ้ยรักโลกต่างหากเล่าคู่นี้เขาชวนกันมาปลูกต้นไม้เพื่อข้างหน้าลูกหลานจะได้ไม่ต้องลำบากน้องโอปอดูแลสวยมากๆทำแค่นี้ก็ชนะใจพี่รงได้ไม่ยากแล้วนะเธอ ส่วนด้านนี้เขาก็มีความหวานมาเสริมให้กันและกันด้านน้องตุ๊กตาก็น่ารักชวนฝันเอาหน้าหวานๆพร้อมกับขนมหวานมาเสิร์ฟพร้อมๆกันทำเอาพี่ต๋องตลกไม่ออกทันควันกลายเป็นหนุ่มหวานมันไปทันที มาที่คู่ของตลกหุ่นอบอุ่นก็ได้พาน้องฟ้าใสมาดริ้งตามประสาวัยรุ่นรักรุ่นนี้แล้วเขาไม่มีหมกมุ่นน้องฟ้าใสมอบของขวัญเป็นกำไลสีรุ้งเอาไว้คล้องใจพี่โป๊งเหน่งไม่ให้ใครมาวุ่นเก็บใจอุ่นๆไว้ให้น้องแค่คนเดียวเออน้องหรือป้าครับเนี่ย ส่วนคู่สุดท้ายเขาสวีทแบบน่ารักฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งเป็นที่สุดพับหัวใจด้วยสองมือของทั้งคู่หยอดจนเต็มกระปุกเห็นทีไรเป็นต้องยิ้มมีความสุขคิดถึงแต่หน้าพี่ตีไปตลอดกาล
Have a Dream H group.